โอเคนะผมมาก็ผม Dark Fox นะมาก็อยู่กันในเกม Crisis Action นะมาก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่นในโหมดระเบิดแล้วกันนะมาเริ่มเกมกันได้นะ แล้วใครอยู่ไหนบนนั้นวะนะเพื่อนเรานะ ปาระเบิดเช็คก่อนแล้วกันเผื่อมีใครวิ่งเข้ามานะ มีคนมาหรือเปล่านะ ตู้มไม่มีใครเลยนะ โอเค ก็ต้องยิงเช็คก่อนแล้วกันนะเผื่อมันแบบหลบอยู่ตรงแบบหลังประตูฮะ ก็แบบร้อนในผมก็ยังไม่หายนะ ก็แบบพอจะมาแบบอัดคลิปเกมได้นะเลยแบบมาอัดแล้วกันเพราะว่าอยากเล่นนะ ชึบ เฮ้ยนู่นไงเจอแล้ว ยิงไปยิงไปยิงไปโอเคฮะมันกล้าตายอยู่แล้วอีกแค่นิดเดียว โหยิงไม่โดนเลยผม โอเคฮะ อีกกี่ตัวเนี่ยอีก2ตัวฝั่งนั้น แม่งเพื่อนเราแบบโดนระเบิดตายแล้วตอนนี้ไม่นะเพื่อน เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ แป๊บนึงนะเอาโอเคฮะโดนเพื่อนเราเก็บไปแล้วนะเพื่อนเราแบบยังโหดเลยฮะเอาปืน Dark มาเล่นละกันนะไป let's go ตามเพื่อนไปฮะ เราต้องแบบให้เพื่อนเราเป็นโล่นะ เราต้องแบบอยู่หลังเพื่อนนะ ปาระเบิดไปแล้ว อีก ลูกนึงแล้วกันนะ โดนไหมไม่โดนเลยฮะ ชึบ ไม่มีว่ะ เฮ้ยมันระเบิดไข่ไหมเนี่ยโอ้โหระเบิดไฟด้วยฮะเกือบไปแล้ว โดนทักทางแล้วก็เจ็บอยู่นะ ผมว่าผมแอบอยู่ตรงนี้ดีกว่าเฮ้ยไปนึง มันอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อมันมาตุ๋ยหลังนี่ว่าโถเว้ยโดนตุ๋ยหลังนะฮะเฮ้ยเพื่อนระวังนะเพื่อน มันอยู่ตรงนู้นแหละ คนนี้ใช้ปืน Barrett ฮะ คนนี้ใช้ปืน Tyrant Gatling นะฮะอ้าวเรียบร้อยตายไปแล้ว ไม่ เฮ้ยมีปืนบูท่อว่ะ จัดการเลยปืนบูท่อ นั่นแหละนะไอคนนี้นี่หว่าที่มันยิงผมอะนะฮะที่มันใช้ปืนลูกซองอะ ลุยๆเลยเพื่อนลุยๆเลย2 ต่อ 1นะฮะ เฮ้ยนู่นไงนู่นไงมันอยู่ตรงหลังกล้องฮะ ยิงเลยยิงเลยเรียบร้อยโดนปืน Barrett ลาดว่ะนะฮะ <laughs> ปืน Barrett แบบยิงโคตรแม่นเลย มาฮะ เรามาทางนี้ดีกว่านะ จะมีปืน sniper หรือเปล่าวะฝั่งนั้นน่ะผมก็ไม่กล้าวิ่งออกไปฮะเดี๋ยวตาย มีหรือเปล่าเฮ้ยตรงด้านบนมีมาหนึ่งตัวอย่างนี้ต้องปาระเบิดดักฮะมันต้องวิ่งเข้ามา นั่นไงมาจริงด้วยเอาโดนระเบิด2ตัวเลยเหรอมันอยู่2ตัวเหรอ นึกว่ามีแค่1ตัว2ตัวนะ โอเคเฮ้ยอีกหนึ่งตัวตรงนี้โอเคลั่นหัวไปฮะ sniper จริงด้วย เรียบร้อยฮะ ปืนวา 2,000 ว่ะ นึกว่าจะไม่มีปืน sniper นะฝั่งนั้น โอเคฮะ เอาปืน Rolling แล้วกันตอนนี้นะฮะ โอเคไปฮะ let's go let's go บุกไปเลยเพื่อน ปาระเบิดไปแล้วโอ้ยมันปาระเบิดมาว่ะโดนนะโดนถักขากเอ้ยเพื่อนเราตายไปแล้ว ตุ้มโดนแค่นิดเดียวอ่ะ โอ้โห ยิงไม่โดนโอเคฮะได้อยู่เกือบไปแล้ว โอ้แม่งอีกแค่นิดเดียวผมก็ตายแล้วอ่ะ ผมว่าผมมาด้านบนดีกว่านะมารอแบบมารอปล่อยนี่ไง โอ้โหยิงไม่โดนฮะ แป๊บนึงนะ reloading ฮะชึบโอเค2 kill สวยอีก2ตัวฮะ2-2กันแล้วตอนนี้ มันอยู่ตรงไหนอีก1ตัวเนี่ยอีกไม่ดิอีก2ตัวดินะฮะ ไปสวัสดีเพื่อน ด้านหลังหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงโอ้โห หันไปตายเลยฮะ ปืน Chaos ว่ะ โอ้สวยฮะปืน Nether ฝั่งเราโหดมาก นะฮะ แม่งหันไปปุ๊บตายเลยอ่ะ มาฮะเอาปืน Brutal แล้วกันไป let's go ต้องแก้มือใหม่ฮะ ปาระเบิดไปแล้ว ไม่โดนฮะ ไม่มีใครวิ่งมา โดนไหม ไม่โดนเลย ชึบ แม่งไอตัวเดิมมาฮะโอเคตาย เฮ้ยด้านหลังเข้าเหรอ โอ้ด้านหลังเข้าจริงด้วยฮะ แม่งชอบตุ๋ยกันเอาแล้วใครออกจากการต่อสู้ไปฮะ ด้านนี้ล่ะมีคนหรือเปล่า ตามปืนไทยแลนด์ไปฮะ ชึบชึบ ฮึบ มีคนปะ ใครไม่ถูกเชิญออกจากห้องไว้นะ <laughs> อยู่ไหนกันเนี่ยนะฮะหาไม่เจอเลยว่ะ หรือว่าอยู่ฐานเราวะ ผมว่าน่าจะอยู่ฐานเราหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ ตรงนี้แหละมีหรือเปล่าตรงหลังกล้องไม่น่าจะมีอะถ้าเกิดมันมีนี่มันยิงผมละ เพื่อนเรายิงตายไปหนึ่งตัวฮะเหลืออีกแค่หนึ่งตัวฮะ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอีกหนึ่งตัวแล้วทำไมเพื่อนเรามันกระพริบฮะ <laughs> โอเค เฮ้ยมีคนเข้ามาว่ะฝั่งนั้นน่ะ โอ้โหแม่งเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเราไปเก็บนะ <laughs> เก็บตัวฟรีเลย อีกหนึ่งตัวล่ะ ตรงนี้ มีหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงนี่ไงฮะเจอแล้วมันอยู่นี่เองเย้ยมันไปนู่นละแม่งวิ่งแม่งวิ่งฮะ ยิงไปยิงไปลายยิงโอเคเรียบร้อยฮะโอ้โหมันเกือบตายเลยผม เลือดเหลือหนึ่งอ่ะนะฮะก็ชนะไปนะเย้ ตานี้ผมโดนลุมนะฮะโห2-1จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะแล้วก็มาดูกัน มันจะมาหรือเปล่าตรงนี้ชึบโหแม่งมาจริงด้วยฮะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มีแค่หนึ่งคนเองผมไม่นะ โหมันก็เล่นเป็นนะคนนี้ลั่นหัวผมเลยฮะ จัดว่าโหดเลยเฮ้ยอีกคนนึงมันจะมาตุ๋ยนี่หว่าคนนี้ปืน Ripper ด้วยฮะ ลั่นหัวไปฮะแล้วอีกตัวนึงอ่ะนี่ไง โอเคตายฮะ2 kill ได้แก้แค้นด้วยนะ แล้วไม่คิดจะมีใครเข้ามาฟังผมเลยหรือไงเนี่ยผมฆ่าตัวตายดีกว่า <laughs> รีเลือดนะอีกเช่นเคยมาสวัสดีฮะโอ้ยปืนคีบตุ๊กตาว่ะ ชึบชึบโดดหลบโดดหลบ เฮ้ยแม่งด้านหลังเข้า ลั่นหัวไปฮะหนึ่งตัว นี่ไงเข้าจริงด้วย ตุ้มโดนอีกลูกนึงแถมให้ ตายครับผม สู้ไม่ไหวอะโดนลุม แต่ก็ได้อยู่ฮะ มาเลย โอ้เป็นหนึ่งนะยิงไม่โดนเย้ยโอเคตาย ได้แค่แค้นอีกหนึ่งตัวละ กลัวมันมาหล่อยไงอีกหนึ่งตัว ผมว่าหล่อยนั่นไงว่าแล้ว <laughs> โอเคฮะรอให้คนฝั่งผมแบบเข้ามากันนะ ยิงไปยิงไป ชิบเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วเย้ชัยโยนะเพื่อนช่วยทีเพื่อนแม่งมันถอยแล้วว่ะ เห็นคนเข้ามานี่ถอยเลยฮะ บุกเลยบุกเลยแม่งตายเอาสิ โอเคฮะโดนเพื่อนเราเก็บไปละ ปืนช็อตดีมอนนะ โอ้เพื่อนเรานี่แบบโคตรโหดเลยฮะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ฝั่งนั้นก็มีคนเข้ามาหนึ่งคนนะ นี่ไง สวัสดีฮะเอาดาบไปสับแม่งเลยกันผมไม่ไหวละไม่ไหวละขอสับหน่อยละกันโอเคฮะ ผมก็ถอยฮะ เดี๋ยวมันเกิดมา reloading แล้วก็รอฮะ มาละมาละมาละ เฮือตายเลยฮะยิงไม่โดนเลย <laughs> มาฮะ ตรงนี้มีคนอยู่หรือเปล่ามีฮะมี โดนสะเก็ดระเบิดผมฮะ มันหลบไปนู่นเลยปะ ระวังนะเพื่อนเดี๋ยวเราขอหลบก่อนชึบมาเลย ยิงไปยิงไปยิงไปคนนี้ก็เล่นดีนะ ตายฮะโดนเพื่อนเราเก็บไป ทางนี้จะมีคนมาหรือเปล่าวะแม่งกลัวมันมาตุ๋ยหลังนะฮะโอ้โหตรงนี้กี่คนวะ ฝั่งเราฮะ หลบก่อนแล้วกัน ผมกะว่าผมเอาแบบดาบไปสับมันนะแต่ก็ไม่รู้จะได้สับหรือเปล่าถ้าเกิดมีโอกาสนะผมจะแบบไปสับมันเลยฮะ แม่งมันเพิ่งเกิดมา <laughs> ไม่มีแสงอมตะอยู่ เราสู้ไม่ไหวฮะอุ้ยมันกัน3ตัวเลยฝั่งนั้น โอ้ยเพื่อนเราแบบโหดมากเลยฮะไอ้ปืนลูกซองอ่ะ ชึบมาเตรียมพร้อมเอาตายหมดเฮ้ยมันเพิ่งเกิดอีกฮะ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนชึบ มา ขอสับหน่อยแล้วกันขอสับหน่อยขอสับหน่อยเพื่อน sniper เกือบไปแล้วนะ มาฮะผมว่าผมต้องได้สับอะ ด้านบนเฮ้ยด้านล่างก็มี เอาตายไปแล้ว ผมไม่เพิ่งเกิดกันฮะไอ้ปืนลูกซองนี่หว่าคนนี้นี่สับไปเลยแล้วกัน <laughs> เรียบร้อยฮะตรงนี้เหมือนมีคนอยู่เฮ้ยมีคนอยู่จริงด้วยว่ะแม่งสับเข้าด้วย โอเคแม่งสับไม่เข้าละ เฮ้ยนี่ไง ยิงใครอยู่เหรอเพื่อน <laughs> เรียบร้อยฮะไม่ระวังหลังเลย สวัสดีฮะ แป๊บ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 นึงนะโอเคฮะได้มา1คิวก็ยังดีฮะตายเลยผม มา ไปลุยกันต่อฮะ ปาระเบิดไปแล้วแล้วก็อีกลูกนึงอ่ะเอ้าโดนด้วย <laughs> โดนระเบิดตายด้วยเอ้า2คิวเลยฮะระเบิดผม สุดยอดไปเลย เฮ้ยเป็นเพิ่งเกิดมาเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ต้องสับหนึ่งทีขอสับหน่อยโอ้โหแม่งไม่ทันว่ะสับไม่ได้ฮะ สับไม่โดนเขาเลยอ่ะ มา บุกเลยฮะ ชึบหลบแล้วก็วิ่งไปอ้าวมันตายแล้ว แม่งทีมผมโหดนะโอ้แม่งเก็บเกือบหมดเลยอะทีมเรา รอดักรอดักรอ มีคนเข้าการต่อสู้มาฮะฝั่งนั้น ชึบโอ้โหตรงนี้ ขอสับหน่อยโอเคฮะสับหัว ลั่นหัวไปฮึบหลบ มา มันชักปืนพกยิงเลยอะคนนี้ <laughs> นะฮะ และไอ้คนจะเอามีดไปสับอย่างผมนะแต่ก็โดนยิงตายนะ <laughs> ทีมเรา เฮ้ยหลบก่อน ตูมมันตายแล้วนี่หว่าด้านบนล่ะ มีไหมมันเพิ่งเกิดนะ สับไป สับไปไอ้ปืนพกคนนี้อีกแล้ว ผมต้องได้ยิงมันว่ะไอ้คนนั้นน่ะเฮ้ยไอ้คนนี้มันเข้ามาแล้วปืนไทยแลนด์ ไอ้ตัวด้านบนยังอยู่หรือเปล่าปาระเบิดเช็ค แม่งไม่ถึงว่ะ ตูม ไม่โดนเลยฮะมันน่าจะหนีไปที่อื่นนี่ไงเรียบร้อยนะลั่นหัวไปคนนี้นี่ว่าที่มันใช้ปืนพกยิงผมนะผมจำชื่อได้นะก็ชนะไปนะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ช่วงนี้ผมก็เป็นร้อนในฮะก็ยังไม่หายเลยฮะก็แบบ <laughs> โคตรเจ็บแล้วผมก็แบบหมั่นกินยาแก้อักเสบไว้นะ ก็แบบถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย